สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจM1ครับผม วันนี้มานำเสนอเมนูดีๆครับ นี่ครับ
กะจังหวะ
หนูดีเตี๋ยวต้มยำรสเด็ดเด็ด เตี๋ยวต้มยำหม่าล่ารสเด็ดครับผม แซ่บบ่แซ่บก็สังเกตเจ้าของผู้ขายเลยครับ ส่ำใด
เจ้าของผู้ขายส่ำใดติ
เออ
สิแซ่บอยู่ดอกซั่นนะ
มันก็แซ่บตั๊ว กินเลยกับพี่วันนี้แม่ พูดครับ แฟนเพิ่นเซายกจึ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 กก่อนครับ หมดเพิ่นหวงเมียผมหมดแล้ววันนี้เนาะ อย่าแล่น อย่าแล่น อย่าถือบักจกแล่นมาทางนี้ ได้แล่นนะทางนี้ ให้ค่าคอมแบตแล่นมาหันนี่ ครับ ฝากไว้นะครับเด้อ อยู่บ้านนาเจริญครับผม ร้านดีๆครับ
โอ้ยเนาะ อีหลีบ่
อยู่ข้างนี่
จะให้เออ
อยู่หม่องใดอันหนู หม่องอยู่เฮานี่
หม่องอยู่ตอนนี้บ่
แม่น
อยู่บ้านนาเจริญ เคิ่งบ้านนาอุดม
สั่นก็ได้ เออ โอเค สังเกตเนาะ หนูดีเตี๋ยวต้มยำนี่เนาะ รสเด็ดเป็น ครับ ขอบคุณครับผม
อะไรกินบ้างจ๊ะ